สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาพบกับช่องนิดสะใภ้ภูไท Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาดู ถั่วฝักยาวแล้วก็ล่องผักเนาะ เดี๋ยวพาเดินดูทีละอย่าง ฝนก็ครึ้มๆอีกแล้วนะเนี่ย ลงเม็ดปอแปะปอแปะอยู่ งามซะด้วยเนี่ย ขึ้นหมดทุกหลุมเลยที่ปลูกไว้อะ แถวละ5ต้น แถวละ5หลุม 5 10 15 20หลุม งามจ้ะ แล้วก็ มะระ ก็ ขึ้นมาจากหลุมบ้างละนี่ ขึ้นมาแล้วนี่ เมื่อวานนี้แหละเกือบโดนตะขาบกัด มันอยู่ในหลุมเนาะไอเราก็เขี่ยไอเราก็คิดว่าอะไร มันเป็นเงาเงาอยู่แล้วก็เอานิ้วไปจิ้มจิ้ม มันก็ยุกยิกยุกยิกอยู่แล้วก็เขี่ยมันขึ้นมาอุ้ยตะขาบ ตัวมันก็ไม่ใหญ่มากเนาะ ก็ขนาดนี้แหละใหญ่ประมาณนี้แหละ ดีนะมันไม่กัดเอาอะลูกตะขาบ มันมานอนอยู่ในนี้มันเป็นรอยแตกของ เม็ดมะระไงมันเป็นรอยแตกที่ว่ามันผุดขึ้นมาเนาะมันเป็นรอยแตกรอยแยก มันก็เลยแทรกตัวเข้าไปนอนในนั้น เพราะว่าขึ้นยังไม่กี่หลุมเอง มีหนึ่งหลุมนี้เนาะอันนี้ก็น่าจะอีกหลายวันเพราะว่าดินเริ่มแตกมั่งแล้ว อันนี้เอามาครอบไว้ไม่ให้ไก่มันมาเขี่ยหรือไม่ให้หมามันเดินผ่านแล้วเดี๋ยวต้นมันหัก เพราะว่ามะระของนี้หยอดไว้แค่หลุมละเม็ดเอง เพราะว่าถุงนึงอะซองนึงอะมันจะมีแค่6เม็ด อันนี้ยัง อันนี้ก็ยังดินกำลังแตก ขึ้นแล้ว2หลุม2หลุม3หลุม แต่ถั่วน่ะรอดแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดู ลองผักนิดกัน ตะไคร้นี่ก็ติดละ ติดง่ายตะไคร้อ่ะ เพราะว่านิดแช่น้ำไว้จนว่ารากมันออกอะเนาะ ขมิ้น ใบปกหมดแล้วเนี่ย ไม่ตายหรอก เดี๋ยวมันก็แตกเป็นกอขึ้นมา กระชายนี่ก็เมื่อวานนี้แกงส้มมาขุดเอาหัวมันไป เอาแง่งมันไปโขลกใส่พริกแกง อันนี้ขิง อันนี้หลุมขิง ปลูกเอาไว้เผื่อได้กิน อันนี้ใครมาเตะซะหักเลยเนี่ย ทิ้งไป นี่ พริกสองต้น ติดละนู่น ยังไม่ได้เอาปุ๋ยชีวภาพมาลดให้เลย เดี๋ยววันนี้ก่อนวันนี้ว่าจะลดปุ๋ยชีวภาพเนาะ กับ เดี๋ยวดูก่อนจะลดปุ๋ยชีวภาพหรือลดปุ๋ยหมักที่เราทำไว้ กวางตุ้งดอก กำลังปุ่มปิ่มเลยเนี่ยเขียวๆเนี่ย ทีแรกคิดว่ามันจะไม่ขึ้นนะ เขย่าเม็ดใส่ซะโอ้โหเต็มไปหมดเลยใครดูตรงนี้เหอะแน่นตึบ เพราะว่านี่เคยเอาไปโรยครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะแล้วมันไม่ติดมันไม่ขึ้น นี่ก็คิดว่ามันคงไม่ขึ้นหรอกเผื่อก็เลยโรยๆไว้เม็ดไหนขึ้นก็ขึ้นเม็ดไหนไม่ขึ้นก็ปล่อยมัน ที่ไหนได้มันขึ้นทุกเม็ดเลยอ่ะโอ้โหเขียวใช่ไหมเห็นไหม ไม่ใช่หญ้านะเนี่ยกวางตุ้งดอก กะเพราต้นเนี้ย ไม่รู้จะรอดไหมนะ นู่น น่าจะรอดอยู่หรอกมั้งเนาะ แต่พริกเนี่ยรอดแล้วล่ะ ดู ใบอีตู่ ตอนอยู่ในถุงอ่ะไม่ใช่แบบนี้นะพอเอาลงดินมาได้อาทิตย์หนึ่งดูดิ แตกใบเต็มเลย สุกินี ที่แรกคิดว่าจะไม่ขึ้นแล้วล่ะ ตรงเนี้ยขึ้นหมดเลย3หลุม ข้างบนนู้นขึ้น ตรงนู้น ร่องเนี้ยขึ้นมาต้นหนึ่ง อันนู้นขึ้น2ต้นหัวร่องกับปลายร่อง ท้ายร่อง เดี๋ยวจะลองดูอีกว่ามันจะขึ้นอีกไหม นี่ ขึ้นมานี่ ท้ายร่อง หัวร่อง <laughs> อันนู้นมะเขือเทศนี่ละ โตละ เริ่มโตละ ตอนแรกเอามายังเอาเปาะอยู่ ร่องผักบุ้ง มีเม็ดเหลืออยู่ไง ก็เลยลองเอามาไอ้นี่หว่าน ลองเอามาหยอดหยอดดูเผื่อมันออกเนาะ ผักแป้นนิดอะ ติดละ โดเดแล้วแตกใบแล้วนู่นน่ะ เห็นไหม มีใบละ ใบงอกใบไอ้นี่ขึ้นมาละ ปลูกง่ายอันนี้น่ะ ผักแพ้ว ผักแพ้วนี่ฝนตกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าฝนปรอยๆอะไรพวกเนี้ย นี่ก็ยังรดน้ำอยู่นะ เพราะว่าเขาเป็นผักที่ชอบน้ำ อันนี้ขิง กินเขาแล้วมันมีปลายมันอยู่เนาะ ก็หักหักหักมา มันเห็นมันงอกมันแตกออกมาแล้วน่ะ ก็เอามาใส่ดินไว้ มันก็งอกขึ้นมาอีก ดูใบขึ้นช่ายนี่ดิ มดมันกินอ่ะ ใบมันเน่าอ่ะเนี่ย ทำไงจะแก้หายเนาะนี่ จะเหลือกินตะกี่ต้นเนี่ย เบี้ยมันยายบ้านน้อยให้มานะเนี่ย ที่เอามาเนี่ย ที่ถอนมาเนี่ย ร่องอันเนี้ยที่แรกกะว่าจะเอาไว้ปลูกหอม ไปไปมามาเห็นกวางตุ้งดอกมันขึ้นเนาะ มันออก ก็เลยเอามาโรยใส่ซะเลย เดี๋ยวร่องหอมเดี๋ยวเราขุดใหม่ ก็เลยเอามาใส่ซะเลย ดูซิว่ามันจะขึ้นอีกไหม นี่แหละจ้ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท Channel ด้วยนะจ๊ะ เมื่อวานนี้เขาเปิดน้ำให้ลืมๆเลย เปเนี่ยเอาไว้นั่งเล่นตอนเวลาที่ว่าเข้าร่องผัก งั้นก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า